ลูกค้าติดต่อเซลล์มาว่าจะซื้อสดที่หน้าร้าน รุ่นที่ลูกค้าต้องการคือ XMAX โฉมใหม่ เดินทางมาไกลครับจากดอนเมืองมาถึงร้านนี้ ระยะทางไม่น้อยกว่า 196 กิโลเมตร ใช้เวลากว่า 3 ชั่วโมงต้องมี
ไม่พี่จี้อันนั้นมันดอนเมืองโคราชของลูกค้าคือดอนเมืองกรุงเทพ
อ้าวแล้วใครมาตั้งชื่อซ้ำกันวะเนี่ยเฮ้อสับสน คันที่ลูกค้าได้เลือกไว้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ จบในราคาเต็ม 179,000 บาท พร้อมจะแต่งเพิ่มอีก
โอ้โห เจ้าก็มีเงินหลาย
แต่ลูกค้าก็ไม่มีเวลารอให้รถแต่งเสร็จหรอกนะครับ เพราะลูกค้าเขามีธุระต้องไปนอนที่เวียงนา ไปล้างหน้าที่เวียงจันทร์ไปแปรงฟันที่อัมสเตอร์ดัม แล้วกลับมากินส้มตำ20 บาทที่ดอนเมือง ส่วนอะไหล่แต่งที่ลูกค้าได้เลือกไว้ทั้งหมดมูลค่า 74,250 บาท มีอะไรบ้างน่ะเหรอ โช้คโฮริม XMAX 25,500 บาท จานหน้าคามุยหมุดแดง 4,500 บาท จานหลังลายก้างปลา 2,500 บาท มือเบรกบน Brembo ซ้ายขวา 9,500 บาท ปั๊มเบรกล่างท้ายปักข้าง 6,000 บาท ปั๊มเบรกหน้า 4 pot หูชิป 6,500 บาท สายเบรกถักหัวปลด HYB 9,500 บาท กระปุกชาปั๊มเบรก Brembo 1,800 บาท คาลิเปอร์หน้า 1,250 บาท และคาลิเปอร์หลัง 1,800 บาท ชุดน็อต CNC คาลิเปอร์ 200 บาท ขาจับกระปุกปั๊มเบรก 150 บาท ชุดน็อตเลกเฮงสกู 2,750 บาท แกนล้อ 350 สวิงอาร์มซ้อลาย milling ราคาสับ 1,800 บาท พอแต่งรถเสร็จปั๊บก็เตรียมส่งรถกลับไปหาลูกค้าที่ดอนเมือง ดอนเมืองไหนนะ
ดอนเมืองกรุงเทพ
นั่นแหละครับ แต่ลูกค้าก็ไม่สะดวกมารับรถกลับด้วยตนเอง ก็เลยให้เซลล์ติดต่อหาคนส่งให้ และขอแจ้งเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยนะครับว่า ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหน จะเอารถมาแต่งหรือว่าซื้อรถกับทางร้าน ทางร้านมีตู้ทึบพร้อมรับส่งให้ถึงที่ทั่วประเทศไทย และขอขอบคุณลูกค้าครับที่ไว้ใจใช้บริการร้าน Bancha Superbike ของเรา หากลูกค้าแปรงฟันที่อัมสเตอร์ดัมเสร็จเมื่อไหร่ อยากจะใส่คาร์บอนเพิ่มตรงไหน ติดต่อกลับมาได้เสมอครับ